สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะสำบายดีนะคะพี่น้องค่ะนะตอนนี้แอนกับพิชานะคะกำลังสิออกมายางเล่นพี่น้องว่าสิไปยางเลาะป่านะคะ หาเบิ่งผักป่าพี่น้องเอ้ย อาการบ่สำบายนะคะก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องกับบ่อยากอยู่ห้องซื่อๆเนาะมันอุดอุอุดเอานะคะ ก็เลยออกมาหายางเล่นพี่น้องถ้าเที่ยได้ผักป่านะคะ กับบ่ฮู้คือกันว่าอันใดเอิ้นว่าผักป่าบ่ผักป่าพี่น้องคอยตามไปเบิ่งในคลิปด้วยจ้า ดอกอีหยังพี่น้องอันดอกฟันสิงโตบอกคือดอกอีหยังบุจางงามงาม เก็บก่อนค่ะ โอ้งามเลยพี่น้อง แม่นดอกฟันสิงโตบ่จ้าพี่น้อง ผู้ใดหูจักกัน เม่นมาบอกได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เหลืองงามอารามว่าสัน พี่น้องจ๋านี่นะคะปลาสีเฮาสีมะยางมือนี่เนาะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ที่จะทำให้เราตื่นเต้นนะคะ หรือว่าทำให้เฮา ได้ติดไม้ติดมือกับบ้านพี่น้อง คือจังเว้าสู่ฟังละค่ะแอนกับบ่มีประสบการณ์นะคะผักบางอันกับบ่ฮู้ว่ากินได้กินบ่ได้พี่น้องคันผู้ใดเห็นนะคะ ในคลิปวิดีโอฮู้จักว่าเป็นผักอิหยังกับเม่นมาบอก แอนกับพิชาได้เด้อค่ะก็สิได้เก็บเป็นข้อมูลนะคะ พี่น้องค่ะ ทุกคนคะแอนบ่แน่ใจได้เคยเห็นแต่ในอัน YouTube เขาจะเอาไปเก็บ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นต้นเบอร์รี่อะไรนะคะ ผู้ใดฮู้พี่น้องขาฝากเม่นมาบอกในเด้อมันมีไอ้นี่ด้วยนะเนี่ย มันมีดอกอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์รี่กินได้อย่างนี้สินะ แอนก็จะได้กลับมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะฝากบอกแอนในเด้อจ้า พี่น้องขามีอยู่หลายกกหลายก่ออยู่ได้พี่น้องนะคะ ถ้าเกิดเป็นเบอร์รี่จริงๆนะคะเดี๋ยวแอนสิกลับมาเก็บบ่ฮู้คือกันว่าอีกโดนบ่ สัวมันสิเกิดหน่วยนะคะ พี่น้อง พี่น้องขานะคะยางไม่ได้เลื่อยกับพอต้นแอปเปิลได้พี่น้อง
Small apple already coming.
นะคะ นี่แอปเปิลพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิกลับมาอีกเทียหนึ่งนะคะเมื่อนี้ค่ะบ่ได้อีหยังก็ถือว่าเป็นวันสำรวจป่าพี่น้อง วันสำรวจป่าค่ะ อันนี้คือต้นอีหยังนี่พี่น้องนี่แหม ผู้ใดหูเม่นมาบอกเด้อ คลิปก้อนหนานี่เขาจะว่ากระเทียมป่าประสันพี่ชาบอกว่าไม่ใช่กระเทียมป่าไหมพี่น้อง เขาเอิ่นว่าอีหยังกันแน่ค่ะพี่น้องคะ ไผหูจักนะคะ บอกบุญในเด้อพี่น้อง แอนบ่หูจัก
This is how they grow.
พี่น้องขาย่างไปย่างมาเฮาก็พ้อพื้นที่ที่จะสามารถหาผักป่าของป่าพี่น้อง นี่ดูนะแอนกะสิย่างเรื่อยๆเด้แต่บ่ฮู้คือกันว่าสิได้อีหยังพี่น้อง ดอกอันนี้ค่ะ อันนี้อะไรนี่ Berry.
No,
Raspberry.
I don't know.
I saw in mom house have
A malina.
A marina.
Raspberry.
พี่น้องคะอันนี้ดอกอิหยังบุค่ะแต่ว่างามๆค่ะ สีขาวๆ What is this?
I'm not sure. I think I should know it, but I don't remember.
Smell good?
No, it's something I don't know. Smell not good.
Oh, what is it?
Это сосна,
What's that now?
а это малина.
Christmas tree?
It's not Christmas tree. Look, when they grow big, you get this. You can make a ship from it.
And is Marina? What is Marina in English?
Raspberry.
Raspberry พี่น้อง
And this should be mint. Oh, I'm not sure.
อันไหน
No, it's крапива.
What กาปรีวะ
The famous that bites. Famous grass that bites.
พี่น้อง ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ก็คือว่าบ่ผิดนะคะ แต่ว่าไม่เรียนรู้เลยก็สิบ่ฮู้ได้พี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจแอนกับพี่ชาตินี่ด้วยค่ะ
Step on small animal like rat.
Where?
Anywhere they live here.
Anything dangerous?
Anything can jump out of your feet.
อุ้ย อยู่ก็พูดไป เป้าหมายได้พี่น้อง เป้าหมายมื้อนี้ก็คือ อยากเห็นหน่อไม้ฝรั่งป่า เห็นแต่เขาเจ้าเก็บไหมมันสิมีอยู่บ่ป่าจังสิค่ะ พี่น้องค่ะเม่นมาบอกได้เด้อค่ะมันสิมีบ่ค่ะ หน่อไม้ฝรั่งไหมป่ากะใหญ่กะกว้างกะงามเด้อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องกว้างขวางกว้างใหญ่ค่ะคุณน่ะ เบิ่งแน่
See people old, about 7 years old, they cut this tree.
They cut the tree. This, you mean this wood about 7 years old? And then new forest will coming.
New forest coming already 7 years. This is what it looks like.
อ๋อ พี่น้อง ก็คือจังมาทัศนศึกษานี่แหละพี่น้อง ให้พี่ชาเป็นไกด์เนาะเพราะว่าแอนกับบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าวนะคะเฮาก็มาเบิงบ้านเมืองเขาเจ้าบ่แม่นว่าอยู่แต่อยู่ห้องพี่น้องเฮาก็สิบ่ฮู้เด้ว่าสภาพแวดล้อมเป็นจังใดค่ะ
You see?
From people. Very old.
แอนอยากเห็นหน่อไม้ฝรั่งพิชาว่าเธอบ่มีโอกาสได้เห็นบอกเพราะว่า อยู่นี่คนบ่ค่อยกิน
They took. Look at that. Look at that. That piece of forest they cut before.
อ่า
Should be first they cut that piece and it already grow.
อ่าฮะ
It's older, about 12 years.
อ่าฮะ
And this forest is about 5-7 years.
อ๋อ I hear people there. It should people live like here there. What is this? อันนี้ดอกอะไรเนี่ย
Трава.
พี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาบ่มีแนวกินได้ กินไม่ได้ ยุ่งกับมาพ่อยุ่งแล้ว โอ้ยพี่น้องเบิงเบิงเบิงเอ้า What is it พี่ชา
It's old pot. Somebody cooked something here
อ๋อ
before they cut the forest. Look, look.
เออ
Iron already eaten.
What we can do with this?
Eaten by air. I don't know. You can maybe like make funny story and tell people to subscribe to your channel.
<laughs> Tell people subscribe หน่อยสิ
Subscribe, you said I can get sick. I'm touching dirty things for you.
That's it.
Утки. Видишь вот это?
พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าพี่ชาสิพาไปเบิ่งอีหยังค่ะ
Pigeon nest. In Soviet Union, people grow because they like pigeon. I have no idea why.
What pigeon mean?
I don't know, they here or not.
ไม่มีอะไรเลย No.
You see? No pigeons.
Empty.
Pigeons fly away. Видишь, какой зверь?
Ghost? А собаки?
Это кошка.
Кошка. О, красивый. Yeah. Ой.
Это русалочка. Там богатыри. Чё ты меня?
The Baba Yaga.
What is mean?
It's a witch. This thing is flying from Russian fairy tales. This thing is flying and this woman eats small children. It's a witch.
It's a wish.